พามาชมบรรยากาศในการถอนกล้านะครับ เข้าสู่ในการหน้านา ในหน้าทำนานะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ปีนี้น้ำดีเนาะ
ดีน้ำดีน้ำท่วม
ครับ <laughs> น้ำมาก็มาเยอะเกินใช่ไหม
ได้ถอนตกกล้าดำเนี่ย มาก็มาเยอะเกิน มาเสียหาย
แต่ปีนี้มาไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วเนาะ
มาต้นปี ปีนี้มาครึ่งปี
อ๋อ
กลายมา เร็ว
อันนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เดือนหนึ่งค่ะ
1 เดือนก็ถอนได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับผมก็ เตรียมกล้าไปดำนะฮะ หว่านข้าวหว่านเมล็ดข้าว ไว้เพียงระยะเพียง1 เดือนนะครับ ก็จะมาทำการถอนแล้วก็เอาไปดำนะฮะ วันนี้มา2 คนเหรอครับ
น้ามาช่วย
อ๋อน้ามาช่วย ปกติก็ทำคนเดียว
ยาย เดียว
<laughs> ยายเก่งมากเลย
ลูกส่งมาให้
<laughs> ปีนี้กี่ขวบแล้วครับ
66
<laughs> 66 ขวบนะครับ <laughs> ต้องเรียกเป็นขวบเนาะ <laughs> คุณยายยังแข็งแรงมากเลยนะครับ อายุ66นะฮะ แข็งแรงมากเลยฮะ ถอนกล้านี่ไวมากเลยนะครับ อายุ66ปีแล้วนะครับ
ชินหนอ
ครับ
เราทำมาแต่น้อยไง
ฮะ
มันก็เลยชินตรงนี้
บอกว่า คุณป้ายังแข็งแรงอยู่เนาะ อันนี้เอาไปดำที่ไหนครับ
ทางหนานู่น
อ๋อฝั่งทางโน้นนะฮะ
ทางป่าอ้อย
อืม
มันเป็นทางมา
ครับผม หลายท่านคงอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ นึกถึงตอนสมัยเป็นเด็กๆนะครับ ก็เคยไปช่วยคุณตากับคุณยายนะครับ ถอนกล้าเพื่อที่จะไปดำนาเช่นกันนะฮะนึกถึงบรรยากาศวันเก่าๆตอนเป็นเด็ก วันนี้ น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ข้าวก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ให้เห็นบรรยากาศรอบด้านกันนะครับ